สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับนิว BN Channel อีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นิวกะสิพามารีวิวของคือเก่าละจ้าเบิดไป64 63 64ดอลจุด40ถ้าเป็นเงินไทยก็1584บาทเด้อค่ะเด้อ มาเลยจ้ะมาเบิ่งว่าเขาได้อิหยังกันมาเนี่ยจ้าจ้ะเนาะ ได้ถั่วงอกถั่วงอกนี่ก็2ดอลคือเก่าแล้วจ้ะ1กว่าเห็ดขาวมาไว้แต่ผัดใส่หยัง เห็ด เห็ด แล้วก็อีหยังเป็นว่าอีหยังก็ รากบัวบ่ แล้วก็เต้าหู้ เต้าหู้จ้ะเต้าหู้ขาวเต้าหู้อ่อน กล้วย กล้วยก็คือเก่าแล้วมันได้ก็สิกล้วยคือเก่าแล้วจ้ะ อันนี้ก็เห็ด เห็ดขาวเห็ดเข็มทอง สองถุง2ดอล50ตอนจ้ะ เฮ็ดงาน YouTube เบิ่งดู โทรศัพท์อ่ะ อันนี้ไอศกรีมพ่อแม่พี่น้องค่ะไอศกรีม ไอติมมันมีสามสีจ้ะวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่ อันนี้9ดอลเนี่ย กล่องหนึ่งเนี่ย ต้นหอมได้ต้นหอมมาถือพ่อแม่พี่น้องค่ะต้นหอมเนี่ย5กรัมต่อ2ดอลลาร์5กรัมต่อ40กว่าบาท ให้ต้นหอมมาราคาถูกแล้วก็ อันนี้ก็อิหยังก็โอ้ยเนี่ยบรอกโคลีจ้ะ บรอกโคลี บรอกโคลีซื้อมาสองถุงแล้วก็อันนี้ก็ ผักบุ้งจ้าผักบุ้งเนี่ย3ดอลกำหนึ่ง ผักบุ้งกำหนึ่ง3ดอล299 3ดอล อันนี้ก็ ปูอาร์ต สองแพ็คแพ็คละ499 5ดอลนะจ๊ะเนาะซื้อมาสองแพ็คนะจ๊ะ แล้วก็มาม่า มาม่าคือก็จะหาห่อต่อ2ดอล2ดอล59วุ้นเส้น ก็ชาเขียวคือเก่าละจ้าชาเขียวผง อันนี้ก็แป้ง แป้งข้าวเหนียวจ้าพ่อพี่น้องค่ะ ลูกสาวสิไว้แต่เฮ็ดอันนี้อันนี้หม้อ มาไว้แต่เฮ็ดอัน ฮอตพอต หม้อมาไว้แต่เฮ็ดฮอตพอต หม้อนี้ก็เกือบ10 ดอล นี่ละจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะนิวบีเอ็นจ่ายเงินมา3,500ก็ได้แค่นี้แหละ3,000เท่าไหร่พันกว่าโอ้ยเว้าผิดโทษทีค่ะพันกว่า1,500ดอลกว่าละบาท1,500กว่าบาทบ่แม่นพันดอล1,500กว่าบาทจ้า ผักแล้วก็ไอศกรีม ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะที่ติดตามรับชม New BN Channel เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ Thank you บ๊ายบาย เบิ่งเด้อค่ะพ่อพี่น้องค่ะ YouTube อย่างคักอย่างแน่มีโทรศัพท์ เตรียมไว้ถ้าเยี่ยมหมู่เยี่ยมพวกอย่างคัก